สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูบอกว่า วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำควบกล้ำกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเตรียมความพร้อมก่อนเรียนกันดีกว่าใช่ไหมคะ ปรบมือ5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม กระทืบเท้า5ครั้ง กระทืบให้ดังกว่านี้ กระทืบใหม่อีกที กระทืบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม โอ้หัวเราะกันดังมากเลยใช่ไหมคะหัวเราะหรือจะร้องไห้ ทีนี้นักเรียนเห็นบนจอทีวีไหมคะว่าบนจอทีวีเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรคะ คำควบกล้ำซึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วใช่ไหมคะทีนี้ ก่อนเราจะไปดูคำควบกล้ำเราลองมาดูซิว่า ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้มีอะไรบ้าง มาตรฐาน 1.1 ใช้กระบวนการอ่านใช่ไหมคะแล้วก็สร้างความรู้ความคิดเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่านใช่ไหมคะอ้าวตัวชี้วัดมีท1.1 ป6/1อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วร้อยกองนะคะได้ถูกต้องท1.1 ป 6.2 อธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นโวหาร และตัวชี้วัดสุดท้ายที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของท1.1 ป 6/9 มีมารยาทในการอ่านเนาะ อ้าวจุดประสงค์ในการเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะได้ทราบถึงเรื่องของ คำที่มันมีลักษณะของพยัญชนะที่ควบกล้ำ ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง การอ่านออกเสียงคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำทั้งควบกล้ำแท้และก็ไม่แท้ใช่ไหมคะอ้าวนอกจากนี้ยังมี คุณค่าหรือเจตคติใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนก็จะได้เกี่ยวกับความสำคัญของเรื่องการอ่านออกเสียงความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมและ ก็มีมารยาทในการอ่านใช่ไหมคะ ทีนี้ อันนั้นเนี่ยมาดูนะเดี๋ยวเรา PowerPoint นิดนึงแป๊บนึง มันยังประมวลผลเนาะแป๊บนึง ขัดข้องเล็กน้อยนะคะ ไปยัง อันนี้เราทำกิจกรรมไปแล้ว มาดูปริศนาคำทายนักเรียนลองช่วยกันอ่านปริศนาคำทายบนทีวีสิคะว่ามันถามว่าอะไรบ้าง อ้าว 1 2 3
สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหายใจทางเหงือก
อ้าวสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหายใจทางเหงือก อะไรคะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามเอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียวตอบมาอย่างเดียวมีอะไรบ้าง
ปลา
อ้าว นักเรียนตอบว่าปลา ดูคำตอบดูเฉลยสิถูกไหม ถูกต้องใช่ไหมคะปลานั่นเอง เก่งมากอ้าวปลาที่เราเห็นในภาพนี่กำลังดังเลยใช่ไหมตอนนี้คือปลาอะไรเนี่ย
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำใช่ไหมคะซึ่งเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มาทำลายแหล่งน้ำตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
alien species ใช่ไหม ฆ่าก็ไม่ตายใช่ไหมคะ อร่อยเหรอเคยกินหรือยังข้าวตังอะ เคย อ๋อรสชาติเหมือนปลาอ๋อมันเป็นปลามันก็ต้องเหมือนปลาใช่ไหม
ตัวมันเหมือนปลานิลแต่หัวมันตากับมัน
ถูกต้องเพราะมันเป็นสัตว์ น้ำตระกูลเดียวกันใช่ไหมคะ มันจะเหมือนปลานิลใช่ไหมคะรูปร่างเขาเรียกว่าปลาหมอคางดำใช่ไหมลูกแต่ว่ารสชาติมันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับปลานิลหรือปลาทับทิมหรือปลาหมอเท่านั้นเองเนาะอ้าวต่อไปไม่ได้มีแค่คำถามเดียวมีอีก
เฮ้ยปลาหมอคางดำสองตัว
โอเคเอา ผักสวนครัวเม็ดเล็กมีรสเผ็ด นักเรียนตอบพริกใช่ไหม อ้าว
ถ้าเขาแบบนี้แสดงว่าเจอ
นักเรียนตอบว่าพริก มาดูเฉลยสิคะว่าคำตอบมันเป็นพริกไหม ถูกต้องมันคือพริกนั่นเองใช่ไหมคะเป็นอะไรนะผักสวนครัวเม็ดเล็กมีรสเผ็ดใช่ไหมคะเอาพริกต่อไป เครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งใช้อะไรคะ
เป่า
เป่าทำมาจาก
ไม้
ไม้ไผ่คำตอบคือ
คุย
ขลุ่ยขลุ่ยหรือปี่
คุย
ขลุ่ยใช่ไหมนักเรียนตอบว่าขลุ่ยนะคะ
ตอบปี ตอบปีครู
นักเรียนตอบว่าขลุ่ยใช่ไหม ทีนี้ มาดูเฉลยว่ามันเป็นขลุ่ยหรือมันจะเป็นปี่ ถูกต้องมันคืออะไรคะ
คุย
ขลุ่ย คำถามต่อไป เป็นที่อยู่ของนกในบ้าน
รัง
ใช่ไหมใช่รังไหมเนี่ย ใช่รังไหมเนี่ย
โก
โพรงเอ้าบางคนตอบโพรงบางคนตอบรังเอ๊ะแล้วมันจะไปยังไงเนี่ยฮะ
ไง
อะไรนะได้ยินแว่วๆว่าเพื่อนตอบ กงใช่ไหมคะมาดูสิ ตะกี้เพื่อนตอบนะมีอะไรบ้างนะ รัง เอ้าโพรงก็พอได้เนี่ย ใช่ไหม แล้วก็มีคำตอบหนึ่งคือ กรงใช่ไหมคะ
รัง
ดูสิไอ้สามอันเนี้ยเรามีความคิดที่มัน ไม่ตรงกันแล้วใช่ไหมคะมาดูซิไอ้สามคำเนี้ย คำไหน จะถูกต้อง
กงแน่นอน
คำตอบก็คือ
โก
กรง คำตอบก็คือกรงนะคะเพราะว่าเขาระบุว่า เอาไว้ขังนกเนี่ยมันอยู่ในไหนคะ
โกง
ในบ้านเมื่อมันอยู่ในบ้านมันจะเป็นรังได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
มันจะเป็นโพรงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือ
โกง
กรงนั่นเองอ้าว มีอีกหนึ่งคำถามน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะ อ้าวสัตว์สี่เท้าที่มีเขาสวยงาม
ควาย
อะไรนะ
ควายกวาง
สัตว์สี่เท้า
กวางกวาง
อะไรนะมีเขาสวยงาม
กวาง
อะไรนะนักเรียนตอบว่า
กวาง
กวาง แต่ว่าเพื่อนตอบตะกี้ตอบอะไรคะ
ควาย
เฮ้ยกวางเนาะ อ้าวกวางตะกี้เพื่อนตอบอะไรนะ
ควาย
สัตว์สี่เท้ามีเขาสวยงามอ่ะควายก็ได้ ใช่ไหมคะ
แกะก็ได้นะครู
ได้ไหมเอามาดูเฉลยดิมันจะเป็นควายหรือมันจะเป็นกวาง
กวาง กวาง
อ้าวคำตอบคือ กวางอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ นักเรียนคะ ไอ้ที่นักเรียนตอบมาเนี่ยมีอะไรบ้างเลยอันแรก
ปลา
2
พริก
3
คุย
4 5
กวาง
กวางใช่ไหมคะอ่ะคำเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาพริกคุย
กวาง
กรงกวางเป็นคำอะไรคะล้วนเป็นคำอะไร ล้วนเป็นคำควบกล้ำใช่ไหมคะเพราะว่ามันมักจะออกเสียงพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ
สอง
สองตัวพร้อมกันใช่ไหมคะเราเรียกว่าพยัญชนะควบกล้ำใช่ไหมคะเอาทีนี้ อันนี้คือเฉลยจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ้าวเรารู้จักพยัญชนะควบกล้ำไปแล้วใช่ไหมคะมันจะสามารถออกเสียงปลาพริกขุยกรงกวางซึ่งไอ้คำเหล่านี้ตัวที่สองเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะลอริงวอรอเรือ วอแหวนมันมักจะออกเสียงชัดเจนใช่ไหมคะแต่ นักเรียนเห็นบนจอทีวีไหมคะ มันมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยเอาอ่านพร้อมๆกันสิ
ใช่
มีอะไรนะจริงสร้อยใส่ใช่ไหมคะคำทั้งสามคำมีตัวอะไรเหมือนกันคะนักเรียน
รอเรือ
รอเรือเหมือนกันใช่ไหมคะแต่มันออกเสียงเหมือนกันไหม
ไม่
มันออกเสียงรอเรือออกมาไหมเวลานักเรียนอ่าน ไม่ออกเสียงเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันไม่ออกเสียงมันจะเป็นคำควบกล้ำอะไรคะ
ไม่แพ้
มันจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะอ้าวทีนี้ นักเรียนลองออกเสียงใช่ไหมคะนักเรียนถึงรู้ว่ามันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมลูกอ้าวอย่างเช่น คำว่า จริง จริงมีใครอ่านจะริงไหม ไม่มีใช่ไหมคะส่วนคำว่า ใส่ เอ้าคุณครูคะมันไม่ได้เขียนซอโซ่มันจะอ่านออกเสียงใส่ได้ยังไงคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัว ทร
ไม่
แทนตัวอะไรคะ
สอง
จะออกเสียงแทนตัวซอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว จริงสร้อยใส่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้เพราะออกเสียงพยัญชนะต้นแค่ ตัวเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้ มาดูซิ เขาบอกว่าคำควบกล้ำ คืออะไรคะ หรืออักษรควบ คือพยัญชนะต้นสองตัวที่เขียนเรียงกันโดยใช้สระทำไมกันคะ
เดียว
ใช้ ช้สระเดียวกัน อย่างเช่นนักเรียนใช้สระอา เช่นคำว่าควาย ที่นักเรียนยกตัวอย่างมาใช่ไหมคะตอบคำถามเมื่อกี้ อย่างเช่นคำว่าควายใช้สระเดียวกันแต่พยัญชนะต้นมันมีกี่ตัวคะ พยัญชนะต้นมีกี่ตัวลูก
สอง
มีสองตัว มีสระเดียวกันดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าคำควบกล้ำใช่ไหมคะเพราะว่าการอ่านออกเสียงควบเป็นพยางค์เดียวกัน พร้อมกับผันเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้าใช่ไหมคะ คอวอแต่เสียง ออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้าก็คือตัวอะไรคะคอควายใช่ไหมคะ และเขาบอกว่า แบ่งได้เป็นสองประเภทคืออะไรบ้างครูบอกไปแล้ว
คำควบกล้ำแท้
คำควบกล้ำแท้กับ คำควบกล้ำไม่แท้ ถ้าแท้ต้องทำยังไงคะ อ่านออกเสียงอะไร พยัญชนะตัวหน้าทำไมคะ สองตัวพร้อมกันใช่ไหมคะและออกเสียงตัวตามชัดเจนใช่ไหมลูก สระเป็นยังไงกันสระ
สระ
เดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นควบกล้ำไม่แท้ ควบกล้ำไม่แท้สระเป็นยังไงกัน
ตัวเดียว
ตัวเดียวกันเหมือนกันนั่นแหละแต่ออกเสียงตัวนี้ไหมคะตัว รอลิงหรือรอเรือไหม ไม่ยกตัวอย่างคำว่า ยกตัวอย่างคำว่า จริงคำว่าอะไรเอก
คำว่าสร้อย
สร้อยคำว่าอะไรคะใส่คำว่าอะไรอีกมีคำว่าคำอื่นไหม
ซ้าย
อะไรนะคะ
ซ้าย
ซ้ายถูกต้องมีคำว่าอะไรอีกยกตัวอย่างช่วยกันคิดสิ
สร้าง
สร้าง สร้างก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นต้นนะคะซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้เอ้าทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน เป็นตัวแทนออกมาจับฉลากเดี๋ยวคุณครูมีฉลากให้เนาะ ฉลากของคุณครู จะให้นักเรียนออกมาจับเกี่ยวกับคำควบกล้ำ เราได้แบ่งกลุ่มไว้แล้วใช่ไหมคะตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเนาะว่า กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่สองนะคะ ซึ่งเราได้คะกับเพื่อนๆแล้วเก่งการออนเนาะ เดี๋ยวคุณครูมีฉลากให้นักเรียนจับนะคะ ให้ตัวแท นแต่ละกลุ่มออกมาจับฉลากเลย นักเรียนยังไม่รู้เนาะว่าใครจะได้อะไร นี่เป็นตัวแทนของเพื่อนใช่ไหมคะ ให้ผู้หญิงจับก่อนไหมเสียสละ กลับไปกลุ่มตัวเองได้อะไรคะ คุณครูจะให้กลุ่มแรกด้านหน้านี้เป็นกลุ่มที่1ใช่ไหมคะแล้วก็กลุ่มด้านหลังเป็นกลุ่มที่2เดี๋ยวคุณครูจะมีกระดาษให้นักเรียนกลุ่มละ1แผ่นนะคะให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่า นักเรียนได้คำอะไร นักเรียนได้กระดาษแล้วจับฉลากแล้วทีนี้ นักเรียนจะเอาคำจากที่ไหนไปเขียน คุณครูมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องมัทรีให้นักเรียนอ่าน คุณครูจะให้นักเรียนอ่านเนื้อหาที่คุณครูเตรียมให้บนกระดานเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้นักเรียนแยก กลุ่มที่1ได้คำควบกล้ำอะไรคะ ได้คำควบกล้ำแท้กลุ่มที่2ได้คำควบกล้ำอะไรคะ
ไม่
ไม่แท้เดี๋ยวให้นักเรียนแยกจากบนกระดานว่า คำไหน บ้างที่เป็นแท้คำไหนบ้างที่ ไม่แท้ เดี๋ยวนักเรียนช่วยอ่านพร้อมๆกัน1รอบนะคะ1 2 3
เรื่อง
มัทรี
มัสซีเป็นลูกสาวโนรา
ดังๆหน่อย
มัสซีไม่มีแม่เพราะแม่มัสซีตายตั้งแต่อายุ3 ขวบ มัสซีจึงเป็นเด็กพูดน้อย เข้มขรึมจะพูดสิ่งใดต้องไตร่ตรองก่อนเสมอ เวลาว่างมัสซีชอบนั่งเล่นใต้ต้นมนทรี ริมสระน้ำหลังบ้าน พ่อหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการรำมโนรา เมื่อพ่อไปรำมโนราแต่ละครั้ง มัสซีจะเป็นคนตีกรับก่อนออกไปรำหน้าเวที พ่อจะแต่งชุดมโนรา แล้วสวมเค ดดูสวยงาม เชิดเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด
จบไปแล้วนะคะ เรื่องของมัตสี นักเรียนช่วยกันอ่านไปแล้วทีนี้ มัตสีคุณครูจะย้ำให้อีกหนึ่งรอบนะคะเผื่อบางคนนั่งอยู่ไกลแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะเขาบอกว่ามัตสีเนี่ยเป็นลูกสาวของมโนรากรอบ มัตสีไม่มีแม่เพราะแม่มัตสีตาย ตั้งแต่มัตสีอายุ3 ขวบ มัตสีจึงเป็นเด็กพูดน้อย เคร่งขรึม จะพูดสิ่งใดต้องไตร่ตรองก่อนเสมอ เวลาว่าง มัตสีชอบนั่งเล่นใต้ต้นนนทรีริมสระน้ำหลังบ้าน พ่อหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการรำมโนรา เมื่อพ่อออกไปรำมโนราแต่ละครั้ง มัตสีจะเป็นคนตีกรับ ตอนออกไปรำหน้าเวที พ่อจะแต่งชุดมโนราและสวมเสื้อดูสวยงาม เสื้อเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด จากบทความเรื่องมัตสี ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม หาคำควบกล้ำตามที่นักเรียนจับฉลากได้ใช่ไหมคะ ลงมือทำคุณครูให้เวลาทำ10 นาที นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อกลุ่มนะคะ ว่านักเรียนกลุ่มที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนนักเรียนไม่ได้เนาะ นักเรียนลงมือทำเลย10 นาที ลงมือทำเลยนะคะ10 นาที เดี๋ยวมาดูซิว่านักเรียนจะแยกออกไหมนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำควบกล้ำไปแล้วนะคะ ควบกล้ำแท้ ควบกล้ำไม่แท้นะคะ ดูเนื้อเรื่องจากบนจอก็ได้บนกระดานก็ได้นะคะ ช่วยเพื่อนคิดช่วยระดมความคิดกันเลย ช่วยเพื่อนคิดช่วยกันคิดช่วยกันคิด เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเนาะว่าจะถูกไหม